สวัสดีค่ะ เจอกันกับอัญญาบอนสีนะคะ อี พี นี้แม่ค้าก็จะมีไม้กระถาง หก นิ้ว คัดหน้าไม้มาให้กับคุณลูกค้าได้ทำการคัดเลือกไปสะสมอีกทีหนึ่งนะคะ ยังไงก็เข้ามาดูเข้ามาชมฝากนะคะ ดูรายละเอียดหน้าไม้ในแต่ละกระถาง กระถาง หก นิ้วแม่ค้าทำการจัดส่งให้ทั้งกระถาง ใช้ขนส่งโดยไปรษณีย์ไทย ส่งด่วนให้แบบ อี เอ็ม เอส นะคะ คุณลูกค้าที่อยู่เหนือกลางอีสาน รบกวนรอต้นไม้ หนึ่งถึงสอง วัน คุณลูกค้าที่อยู่ใต้พื้นที่ห่างไกล รวมไปจนถึงเขตท่องเที่ยว แหล่งท่องเที่ยว รบกวนรอต้นไม้ตั้งแต่ สามถึงห้า วัน นานเกินกว่าที่แม่ค้าแจ้งไป แจ้งกลับมาที่อัญญาบอนสี เราจะทำการติดตามทวงถามสถานะในเรื่องของการจัดส่งให้อย่างเร่งด่วน ทั้งหมดนะคะ กระถาง หก นิ้วนี้แม่ค้าจะยกให้ดูรายละเอียดหน้าไม้ในแต่ละกระถาง หนึ่งต่อหนึ่งนะคะ คุณลูกค้าสนใจกระถางไหนถูกใจกระถางไหน จดชื่อจดราคาแจ้งได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เก้า เบอร์นี้จะเป็นทั้งเบอร์โทรเป็นทั้งไลน์ สามารถนะคะ ทักทายสอบถามรายละเอียดอื่นๆ เพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะคะ ไม่ว่าวิธีการดูแลการแก้ปัญหาต่างๆ ของการเลี้ยงบอนสีนะคะ เราขอแชร์จากประสบการณ์ที่เราได้ทำผ่านมา ก่อนการไปดูหน้าไม้ขออนุญาตชี้แจงในเรื่องของค่าจัดส่ง กรณีค่าจัดส่งนะคะ เหมาเหมาคุณลูกค้าจะสะดวกแบบโอน หรือว่าจะสะดวกแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ แม่ค้าขอค่าจัดส่งเหมาเหมาที่ ห้าสิบ บาท ในส่วนของพื้นที่ห่างไกล เราก็ไม่ได้ทำการบวกเพิ่ม อัญญาบอนสีอยู่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น เป็นสวนบอนสีอยู่โซนพื้นที่ภาคอีสานนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจเพื่อให้พัฒนานะคะ สายพันธุ์ทำการผ่าชิ้นขยายพันธุ์ทำจำนวนนะคะ แบ่งปันบอนสีให้ในราคาเบาๆ อี พี นี้นะคะ แม่ค้าก็ต้องขออนุญาตนะคะนำส่งไปรษณีย์ไทยในวันอังคาร นะคะ เนื่องจากว่าคลิปนี้แม่ค้าถ่ายไว้วันอาทิตย์เนาะ พรุ่งนี้วันจันทร์นะคะ ไปรษณีย์แจ้งหยุดทำการเพิ่มอีกหนึ่งวัน ไม่อยากให้ต้นไม้นะคะ ไปค้างที่ขนส่งใดขนส่งหนึ่งเป็นเวลานานนะคะ ยังไงก็ขอเริ่มนำจ่ายไปรษณีย์ในวันอังคาร กรณีคุณลูกค้าจะได้รับต้นไม้นะคะ ก็อย่างที่แม่ค้าเกริ่นไปเนาะ เหนือกลางอีสาน รอต้นไม้ หนึ่งถึงสอง วันนะคะ แต่ว่าภาคใต้พื้นที่ห่างไกล รวมไปจนถึงแหล่งท่องเที่ยว เนื่องจากว่าระยะทางนะคะ แล้วก็จำนวนประชากรที่อาศัยอยู่นะคะ ค่อนข้างที่จะมากเนาะ รอต้นไม้นะคะ ประมาณ สามถึงห้า วัน ก่อนไปดูหน้าไม้นะคะ แม่ค้ามาคั่นด้วยวัสดุปลูกบอนสีนะคะ ที่หลายท่านสอบถามมาเป็นประจำสอบถามเรื่อยๆนะคะ แม่ค้าก็จะพยายามแทรกให้ในระหว่างคลิปนะคะ วัสดุปลูกกองนี้คือเราผสมแล้วนะคะ ผสมเพื่อที่จะเตรียมปลูกบอนสีในวันนี้เนาะก็จะมีนะคะหลักๆก็จะเป็นใบกามปูนะคะที่สำคัญก็จะมีหน้าดินผสมบ้างนะคะแล้วก็จะมีใบมะขามผสมให้นิดหน่อยนะคะผสมเสร็จนะคะก็จะมีความร่วนซุยแบบนี้เลยที่เห็นอยู่เนี่ยคือเราฉีดน้ำนะคะให้เขาอิ่มๆชุ่มๆน้ำไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะค่ะหน้าดินที่นำมาใช้เนาะก็จะเป็นหน้าดินที่อยู่ใต้ต้นไม้นะคะผสมกันแล้วจะต้องร่วนซุยแบบนี้เนาะ ประมาณนี้นะคะในส่วนของดินที่ใช้ปลูกบอนสีของทางอัญญาบอนสีจ้ะไปดูรายละเอียดในแต่ละกระถางกันก่อน มาเริ่มกันที่กระถางแรกนะคะจะเป็นในส่วนของณเมืองนนท์แผลงด่างนะคะ ให้ดูหน่อของเขาด้านล่าง หน่อที่หนึ่งนะคะด่างแล้ว อันนี้หน่อที่สองนะคะด่างแล้ว เล็กๆหนึ่งใบที่โผล่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ หน่อที่สาม ด่างแล้วเช่นกันนะคะต้นแม่ของเขาเนาะก็จะประมาณนี้นะคะกระถางหกนิ้วทำการจัดส่งทั้งกระถางณเมืองนนท์แผลงนะคะด่างกระถางนี้เนาะแม่ค้าขอที่ราคาให้ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้นะคะเป็นหนุมานออกศึกเนาะฝากพิจารณานะคะ หน้าไม้ตามที่แม่ค้านำเสนอด้วย นี่เลยนะคะให้ดูไซส์ให้ดูขนาด หนุมานออกศึกกระถางนี้นะคะแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางที่สามนะคะเป็นในส่วนของเรนูนครนะคะมีความด่างๆแบบนี้เลยนะคะ ให้ดูไซส์ให้ดูขนาดที่สำคัญนะคะ มีหน่อเล็กๆขึ้นมาด้านข้าง ให้ดูความด่าง เรนูนครกระถางที่สามแม่ค้าขอที่ราคาแปดสิบบาทจ้ะ กระถางที่สี่กระถางนี้นะคะเป็นบอนใบกลมกระดูกสีน้ำตาลเข้มนะคะมีชื่อว่าเรียกทรัพย์ชื่อดีเป็นมงคลมากๆนะคะเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์เรียกโชคเรียกลาภเข้าบ้านเรานะคะให้ดูหน้าไม้เนาะให้ดูไซส์เรียกทรัพย์นะคะกระถางหกนิ้วทั้งหมด แม่ค้านะคะขอที่ราคากระถางละแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้กระถางที่ห้านะคะเป็นในส่วนของปลาดเมืองขอนปาดเมืองขอนนะคะจะเป็นสีชมพูพาสเทลแบบนี้เนาะ ให้ดูหน้าไม้โดยรวมนะคะให้ดูความแน่น นี่ แตกหน่อขึ้นมาเยอะมากนะคะด้านล่าง นี่เลยนะคะ บางทีชิ้นผ่านะคะแต่ละชิ้นเนี่ยคือ คุณยายนะคะเขาก็จะผ่าชิ้นใหญ่มากนะคะก็จะมีเขี้ยวมีอะไรค่อนข้างเยอะเนาะเวลางอกเวลาปลูกไปนะคะเขี้ยวเขาก็จะขึ้นมาเยอะๆแบบนี้เลยนะคะ ปาดเมืองขอนนะคะ จัดส่งให้ทั้งกระถาง กระถางหกนิ้วเนี่ยแม่ค้าจะยกให้ดูนะคะ ด้านบนเป็นภาพรวม ด้านข้างเป็นขนาดแล้วก็ความเป็นนะคะ แน่นๆของเขาในแต่ละกระถางเนาะฝากพิจารณาหน้าไม้ในแต่ละกระถางด้วยนะคะ ถูกใจกระถางไหนก็จะได้รับกระถางนั้นไป นะคะปาดเมืองขอนกระถางนี้เนาะแม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้า กระถางนี้นะคะเป็นบอนกาบมีแข้งให้ดูหน้าไม้นะคะ ให้ดูความด่างเนาะ ต้นโตฟูล้นกระถางหกนิ้ว เป็นในส่วนของเทพสายรุ้งนะคะ ให้ดูหน้าไม้สวยๆแบบนี้เลย นะเทพสายรุ้งกระถางนี้แม่ค้าขอที่นะคะ ขอที่ราคากระถางละหนึ่งร้อยบาทจ้า กระถางนี้เป็นในส่วนของซับอัมพรนะคะซับอัมพรนี่ใบเขาจะดกมากนะคะ เป็นพุ่มพุ่มฟูฟูล้นล้นกระถางนะคะ กระถางหกให้ดูโทนสี โทนสีทรงใบนะคะ นี่เลย ซับอัมพรนะคะ แม่ค้ามีมาแบ่งสองกระถางเนาะกระถางนี้เป็นกระถางแรกนะคะ อยู่ลำดับที่ เจ็ดนะคะซับอัมพรลำดับที่เจ็ดเป็นในส่วนกระถางที่หนึ่งนะคะแม่ค้าขอที่ราคากระถางละแปดสิบบาทจ้ะ กระถางที่สองนะคะซับอัมพรเช่นกันให้ดูหน้าไม้นะคะ ให้ดูไซส์ให้ดูขนาดขนาดจะย่อมกว่าต้นแรกนะคะ นี่เลย ซับอัมพรกระถางที่สองแม่ค้าขอที่ราคากระถางละเจ็ดสิบบาทจ้า กระถางนี้เป็นบัวชมพูนะคะ ใบดกมากๆนะคะ เป็นไม้ฟอร์มพุ่มๆ ให้ดูไซส์ให้ดูขนาดนะคะ จัดส่งให้กับคุณลูกค้าทั้งกระถางนะคะ นี่เลย เป็นไงบ้างคะช่วงนี้เมื่อวานพื้นที่ไหนฝนตกบ้างเนาะ ที่สวนอัญญาบอนสีนะคะ ก็มีตกช่วงบ่ายๆนะคะ แต่ว่า ตกไม่เยอะนะคะ ยังไงก็อยากได้ฝนนะคะ ไม่ต้องเอาลมเอาลูกเห็บมาด้วยหลายพื้นที่นะคะ ที่แม่ค้าตามข่าวอยู่เมื่อวาน อย่างโซนภาคเหนือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแพร่เชียงรายนะคะ หรือว่าโซนภาคอีสานนะคะ ก็จะเป็นแถวแถวชัยภูมิหรือนะคะ เขตหนองบัวลำพูประมาณนี้นะคะ ลมแรงฝนแรงมีลูกเห็บลงด้วยนะคะ ยังไงก็นะคะ ดูแลเรื่องความปลอดภัยเนาะ บัวชมพูนะคะ กระถางนี้ให้ดูไซส์ให้ดูขนาด นี่เลย แม่ค้าขอที่ราคากระถางละแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นในส่วนของธาตุบางแก้วนะคะ ให้ดูหน้าไม้ให้ดูไซส์ ให้ดูขนาดนะคะ ใบดกมากๆ ให้ดูโทนสี สีชมพูหวานๆแบบนี้นะคะ นี่เป็นอดีตไม้แรนะคะ แต่ว่าความสวยไม่ใช่อดีตนะคะ ต่อให้ยิ่งโตยิ่งแก่เขาก็จะยิ่งสวย ใบเขาจะดก เลี้ยงนอกตู้เนี่ยสีจะเข้มจะสดแข็งแรงเลี้ยงง่ายโตไวนะคะ ธาตุบางแก้วกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นในส่วนของรวยล้นฟ้านะคะแม่ค้าให้ดูหน้าไม้ ให้ดูไซส์ให้ดูขนาด จัดส่งให้ทั้งกระถางนะคะ รวยล้นฟ้ากระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคากระถางละแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นบอนใบกลมนะคะกระดูกสีเขียวเข้มสะดือแดงแป๊ดแบบนี้เลยนะคะ ให้ดูด้านข้างให้ดูก้านให้ดูขนาดนะคะกระถางนี้มีอยู่สองต้นเนาะ ใบดกๆพุ่มๆแบบนี้นะคะ เป็นในส่วนของเมืองกาญนะคะเมืองกาญจนบุรี ตับจังหวัดนะคะให้ดูไซส์เนาะให้ดูขนาด เมืองกาญจนบุรีแม่ค้าขอที่ราคากระถางละแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นทิพวารีนะคะให้ดูหน้าไม้ให้ดูไซส์ให้ดูขนาดกระถางหกนิ้วนะคะฟูฟูล้นล้น นี่เลยนะคะ ทิพวารี อี พี นี้แม่ค้ามาให้เลือกสองกระถางนะคะ หน้าไม้ประมาณนี้นะคะกระถางที่หนึ่ง แม่ค้าขอที่ราคากระถางละหกสิบบาทจ้ะ กระถางที่สองนะคะเป็นในส่วนของทิพวารีเช่นกันนะคะ อี พี นี้แม่ค้ามีมาให้เลือกสองกระถางนี่เลยนะคะแม่ค้าแอบเห็นเนาะ มีความป้ายแดงนะคะ กรณีดารานพรัตน์ตอนนี้คือมีการจดชื่อใหม่ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะคะค่อนข้างที่จะแผลงออกไปได้สวยนะคะสวยมากๆที่สำคัญนะคะกระถางเนี้ยก็มีติดเชื้อนะคะมี ด่างให้แล้วเนาะ ด้านบนนะคะให้ดูเนาะ เนี่ยค่ะ ด่างแดงมาแล้วนะคะ ทิพวารีกระถางที่สองนะคะกระถางนี้เนาะกระถางแรกแม่ค้าขอหกสิบบาทกระถางนี้นะคะแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละหกสิบบาทเช่นกันคุณลูกค้านะคะถ้าซื้อสองกระถางนี้ รับดารานพรัตน์แบบแพ็คคู่นะคะแม่ค้าจะให้ที่คู่นี้นะคะคู่ละหนึ่งร้อยบาทต้นนี้ฝากนะคะ ฝากไปลุ้นๆนี่เลย กระถางนี้เป็นบอนกาบมีแข้งนะคะเป็นในส่วนของมณีเมขลา แม่ค้าให้ดูหน้าไม้ให้ดูไซส์ นี่เลยนะคะให้ดูไซส์ให้ดูขนาด มณีเมขลากระถางนี้นะคะแม่ค้าขอที่ราคากระถางละแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นในส่วนของนะคะเพชรสุวรรณโชติเนาะ แม่ค้าให้ดูหน้าไม้นะคะที่สำคัญ เดี๋ยวให้ดูด้านล่างนะคะ นี่ ต้นเล็กของเขา ด่างมาแบบนี้นะคะ ให้ดูหน้าไม้ประมาณนี้เนาะ เพชรสุวรรณโชตินะคะกระถางนี้ฟูล้นมากๆนะคะ แม่ค้าให้พิเศษละกันนะคะกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคากระถางละแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นในส่วนของหลวงพ่อพูนนะคะแม่ค้าให้ดูหน้าไม้ ให้ดูไซส์ให้ดูขนาดนี่เลยนะคะ ให้ดูริ้วการกัดสีการกัดลายของเขา สวยมากนะคะ หน้าไม้ประมาณนี้กระถางนี้หลวงพ่อพูนแม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นในส่วนของเศรษฐีพันล้านนะคะเศรษฐีพันล้านหน้าแดง ให้ดูเส้นกระดูกนะคะมีความฮาร์ปแบบนี้ขอบแดงนะคะให้ดูไซส์ให้ดูขนาด ที่สำคัญนะคะมีเขี้ยวของเขา เท่าที่แม่ค้าดูนะคะ มีเขี้ยวงอกออกมาแล้วสองหน่อนะคะนี่เลย เปิดด่างมาแล้วนะคะหน้าไม้ประมาณนี้เนาะ เศรษฐีพันล้านกระถางนี้นะคะแม่ค้าขอที่ราคากระถางละแปดสิบบาทจ้ะ ลำดับที่สิบเก้านะคะเป็นในส่วนของซับพนมแม่ค้าให้ดูหน้าไม้ ให้ดูไซส์ให้ดูขนาดนะคะโทนสีจะออกเป็นสีชมพูอมม่วงนะคะลักษณะใบของเขาโตเต็มที่โตเต็มวัยนะคะจะคล้ายการพนมมือสะท้อนแสงด้วยนะคะต้นนี้แม่ค้าเป็นต้นที่ชอบเป็นพิเศษนะคะเก็บต้นแม่ไว้ค่อนข้างที่จะเยอะการผ่าขยายพันธุ์ทำจำนวนนะคะแม่ค้าก็ทำไว้เรื่อยๆนะคะมีไม้หลายตัวหลายสายพันธุ์ที่แม่ค้าจะไม่ให้ขาดสวนนะคะเนื่องจากว่าเป็นไม้ที่ค่อนข้างนะคะยังได้รับความสนใจนะคะเนื่องจากว่าเขามีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นไม่เหมือนไม่ซ้ำแล้วก็ไม่คล้ายนะคะกับสายพันธุ์ในๆลักษณะนะคะเฉดสีทรงใบเส้นกระดูกอันไหนที่โดดเด่นเข้มมากๆนะคะสวยเด่นนี้แม่ค้าก็จะเก็บตั้งแม่เอาไว้เรื่อยๆซับพนมนะคะกระถางนี้ ฟูล้นกระถางหกนิ้วแล้วนะคะแม่ค้าขอราคาที่กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ กระถางที่ยี่สิบนะคะกระถางนี้เป็นบอนเก่าบอนโชกระดูกไม้ฟอร์มพุ่มเตี้ยนะคะใบดก มากๆนะคะให้ดูเส้นกระดูกโตเต็มที่โตเต็มวัยนะคะกระดูกเขาจะ ชัดมากนะคะเป็นการถักทอของริ้วเส้นกระดูกได้สวยลงตัวนะคะ เป็นในส่วนของเจ้าหญิง เจ้าหญิงกระถางนี้นะคะแม่ค้าขอที่ราคากระถางละแปดสิบบาทจ้า กระถางนี้นะคะเป็นบอนด่างสวยมากนะคะเป็นในส่วนของเท้าเทวาสุวรรณนะคะ ให้ดูนะคะหน้าไม้เนาะ ด่างสวยทุกใบนะคะ นี่เลย ให้ดูไซส์นะคะฟูล้นกระถางหกนิ้วมากๆ เทวาสุวรรณกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้า สำหรับอสงไขยนะคะไม้ป้ายสวย ไม้ป้ายเขียวนะคะให้ดูหน้าไม้ให้ดูไซส์ ให้ดูขนาดนะคะกระถางหกนิ้ว ล้นมากๆนะคะ นี่เลย อสงไขยนะคะลำดับที่ยี่สิบสอง แม่ค้ายื้อสุดแขนเลยนะคะ ขอที่ราคากระถางละแปดสิบบาทจ้ะ ลำดับที่ยี่สิบสามนะคะเป็นในส่วนของทรัพย์นรินทร์ แม่ค้าให้ดูหน้าไม้ให้ดูไซส์นะคะที่สำคัญเขามีเขี้ยวมีหน่อ อ่ะขึ้นมาแล้วหนึ่งเนาะ ซับนารินนะคะ อี พี นี้แม่ค้ามีมาให้เลือกสองกระถาง อันนี้เป็นซับนารินกระถางที่หนึ่งนะคะแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นซับนารินนะคะกระถางที่สองให้ดูหน้าไม้โดยรวมนะคะบางทีแม่ค้าหมุนไปหมุนมาต้องขออภัยด้วยนะคะอยากให้เห็นหน้าไม้ชัดๆนะคะซับนารินนะคะกระถางที่สองเนาะ ให้ดูนะคะแม่ค้าขอที่ราคากระถางละแปดสิบบาทจ้า กระถางนี้นะคะเป็นบอนเก่าบอนโบราณนะคะเป็นในส่วนของโพแก้ว ให้ดูไซส์ให้ดูขนาดนะคะให้ดูทรงใบเส้นกระดูกเฉดสี สวยมากนะคะสีเขาเด่นมาก ให้ดูขนาด โพแก้วกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคากระถางละแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้นะคะเป็นวังพิกุล วังพิกุลเนี่ยเขาเป็นไม้ด่างนะคะให้ดูไซส์ให้ดูขนาด แต่ละกระถางแม่ค้าก็อาจจะมีราคาบวกลบนะคะบางต้นบางกระถางแม่ค้าขออนุญาตนะคะจำหน่ายตามหน้าไม้นะคะบางทีแม่ค้าจำหน่ายบอนสีเนี่ยจะขึ้นอยู่กับหน้าไม้นะคะมาเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองก็คือไซส์แล้วก็ขนาดนะคะก็จะประมาณนี้เนาะ วังพิกุลนะคะไซส์นี้ฟอร์มนี้ให้พิเศษที่ราคากระถางละแปดสิบบาทจ้า กระถางนี้เป็นบอนเก่าบอนโบราณนะคะให้ดูโทนสีทรงใบ โทนสีของเขานะคะจะไม่เหมือนบอนสายพันธุ์อื่นเนาะให้ดูขนาดนะคะให้ดูความแน่นของกระถาง แน่นๆแบบนี้เลยนะคะกอแน่นๆเนาะ ให้ดูนะคะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของปลาบูทองนะคะนี่เลยสวยมาก ปลาบูทองแม่ค้าขอที่นะคะราคากระถางละหนึ่งร้อยบาทจ้า กระถางนี้นะคะเป็นในส่วนของศิลานักปราชญ์ด่างนะคะ แม่ค้าให้ดูหน้าไม้เนาะด่างสวยมากนะคะ แบบนี้คือหลายท่านนะคะรับกระถางหกนิ้วของทางอัญญาบอนสีไปนะคะเปลี่ยนเป็นกระถางแปดนิ้วได้เนื่องจากว่าแต่ละต้นแต่ละกระถางนี่คือพร้อมนะคะโตฟูล้นกระถางหกไปแล้วนะคะพร้อมที่จะทำการลงกระถางแปดนิ้ว พร้อมที่จะหาอาหารขยายพันธุ์นะคะหรือว่าแตกหน่อแตกกอให้กับคุณลูกค้าแล้วนะคะแต่อย่าลืมว่าพักต้นไม้เอาไว้ก่อนนะคะการเคลื่อนย้ายเดินทางนะคะก็เหมือนกันนะคะโยกย้ายเขาก็อาจจะมีสะดุดบ้างเนาะยังไงพักต้นไม้ให้เขาปรับตัวเข้าสู่สภาวะพื้นที่ ให้เขาปรับตัวเข้าสู่นะคะสภาวะพื้นที่ในแต่ละภูมิภาคก่อนนะคะเหนือกลางอีสานอากาศแดดลมนะคะก็จะแตกต่างกันเนาะน้ำก็มีส่วนสำคัญมากๆด้วยยังไงให้เขา ปรับตัวก่อนนะคะค่อยทำการแก้ไขเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนไซส์ขนาดกระถางนะคะไม่ต้องเอาดินที่ติดไปกับอัญญาบอนสีออกนะคะสามารถถอดออก ความตูดกระถางนะคะยกกระถางออกแล้วก็ลงปลูกในวัสดุใหม่ได้เลยนะคะเนื่องจากว่าดินที่อยู่ยังมีประโยชน์นะคะแล้วก็สามารถนะคะเลี้ยงดูบอนสีได้ในระยะยาวนะคะ ให้ดูหน้าไม้โดยรวมกันก่อนนะคะด่างๆนี่เลยนะคะให้ดูอีกรอบหนึ่งเนาะด้านบนค่ะด้านล่างที่สำคัญมากๆนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าให้ดูดีกว่า ด้านล่างนะคะ มีด่างขึ้นมาแล้วนะคะนี่เลย ลูกเขาสวยมากนะคะอันนี้คือสวยมาแต่เด็กเลยแล้วก็ฝั่งนี้ด้วยนะคะ ฝั่งนี้ก็มีขึ้นมาอีกหน่อแล้วด้วยเช่นกันนะคะ ฟูล้นแบบนี้ กระถางนี้แม่ค้าขอราคานะคะขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้า กระถางนี้เป็นในส่วนของศิลาเพชรนะคะแม่ค้าให้ดูหน้าไม้ เฉดสีแล้วก็ทรงใบให้ดูไซส์ให้ดูขนาด นี่เลยนะคะ สีสวยมากนะคะโทนสีกัดสีมาแล้ว โทนสีสดๆแบบนี้นะศิลาเพชรกระถางนี้แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นในส่วนของปิ่นรัดนะคะแม่ค้าให้ดูหน้าไม้ โทนสีจะขาวสว่างมีจุดแดงเล็กๆนะคะลึกๆกระจายทั่วใบแบบนี้ ให้ดูไซส์ให้ดูขนาดแบบนี้เลยนะคะปิ่นรัดกระถางนี้นะคะแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละหกสิบบาทจ้ะ กระถางนี้นะคะเป็นในส่วนของสีกาญจนานะคะแม่ค้าให้ดูหน้าไม้ที่สำคัญนะคะเขามีลูกเล็กๆอยู่ด้านล่างนะคะ นี่เลยขึ้นมาอีกหนึ่งนะคะให้ดูหน้าไม้ประมาณนี้นะคะให้ดูไซส์เนาะ สีการนะคะกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคากระถางละแปดสิบบาทจ้า มาต่อกันที่กระถางนี้นะคะจะเป็นในส่วนของแววมายุรา แม่ค้าให้ดูหน้าไม้นะคะเริ่มกัดสีกัดลายมาแล้วเนาะ ให้ดูไซส์นะคะให้ดูขนาดเนาะ แววมายุรากระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคากระถางละแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นในส่วนของณเมืองนนท์นะคะแม่ค้าให้ดูหน้าไม้ สวยมากนะคะนี่เลย วันนี้แสงหายแดดหายเมื่อกี้ยังมีแดดเข้มๆอยู่เลยนะคะนี่เดี๋ยว เอาอีกแล้วแม่ค้าเลื่อนหาแดดนะคะยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะจะได้เห็นหน้าไม้กันชัดๆเนาะ หน้าไม้นะคะ นี่เลยหน้าไม้สวยมากนะคะในส่วนของ กระถางนี้ณเมืองนนท์กระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคากระถางละนะคะหนึ่งร้อยบาทจ้า กระถางนี้เป็นบอนใบกลมนะคะโทนสีแดงเข้มๆหนึ่งในตับเดือนนะคะจะเป็นในส่วนของเดือนมีนาคมนะคะ เดือนมีนาคมไซส์นี้ฟอร์มนี้ขอที่ราคากระถางละแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นในส่วนของออมนาคนะคะให้ดูหน้าไม้ให้ดูพื้นใบให้ดูไซส์ให้ดูขนาด ใบจะแข็งใบจะหนามากๆนะคะให้ดูขนาดเนาะ ออมนาคนะคะแม่ค้าขอที่ราคากระถางละแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นในส่วนของพบรักนะคะแม่ค้าให้ดูหน้าไม้ให้ดูความด่าง นี่เลยนะคะ ให้ดูความด่างของเขานะคะให้ดูด้านล่าง ให้ดูไซส์นะคะให้ดูขนาดเนาะ พบรักนะคะกระถางนี้แม่ค้าขอที่ ราคากระถางละแปดสิบบาทจ้า กระถางนี้นะคะเป็นลูกไม้นะคะลูกไม้ที่สีสวยมาก ให้ดูไซส์นะคะต้นโตฟู ล้นกระถางหกเนาะลูกไม้คือไม้ที่แม่ค้าเพาะมาจากเมล็ดของบอนสีนะคะเป็นไม้ที่ยังไม่มีชื่อเนาะ ให้ดูภาพรวมนะคะ ลูกไม้กระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคากระถางละแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นลูกไม้เช่นกันนะคะกระถางที่สองแม่ค้ามีลูกไม้มาให้เลือกสองกระถางนะคะฝากพิจารณาหน้าไม้ตามที่แม่ค้านำเสนอด้วย กระถางที่สองนะคะให้ดูหน้าไม้เนาะให้ดูด้านล่างนะคะ นี่ ด้านล่างนี่คือเป็นความเผือกนะคะนี่ หน่อใหม่ขึ้นมาก็เผือกแบบนี้เลยนะคะหน่อนี้ก็เผือกล้วนเนาะแม่เขานะคะแม่เขาด่างสวย ลูกไม้กระถางที่สองนะคะแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นบอนใบไผ่ด่างนะคะเป็นในส่วนของเล็บมังกร แม่ค้าให้ดูหน้าไม้ นี่เลยนะคะ กว่าจะโตได้ขนาดนี้นะคะใบไผ่ใบหอกเนี่ยค่อนข้างที่จะโตช้ามากๆนะคะให้ดูไซส์ให้ดูขนาดเนาะ เล็บมังกรนะคะกระถางนี้แม่ค้าขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ อี พี นี้นะคะแม่ค้าขออนุญาตปิดท้ายกันที่กระถางนี้นะคะเป็นลูกไม้ใบไผ่นะคะให้ดูริ้ว ให้ดูลวดลายนะคะให้ดูขนาดเนาะ เป็นลูกไม้ที่เพาะมาจากเมล็ดของบอนสีนะคะจะบอกว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกเนาะเนื่องจากว่าจะไม่มีนะคะที่เหมือนหรือว่าคล้ายๆกันให้ดูริ้วของเขานะคะ ใบใหม่ออกมาสวยมากนะคะ หน้าไม้ประมาณนี้ นี่เลยนะคะด้านล่าง กระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคานะคะแม่ค้าขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ในส่วนของ อี พี นี้ก็ต้องขออนุญาตนะคะจบท้ายการนำเสนอปิดท้ายกันไว้ด้วยบรรยากาศนะคะโรงเรือนด้านหน้าของทางอัญญาบอนสีหลายคลิปแม่ค้าพาไปดูโรงเรือนไม้เลี้ยงนอกตู้ด้านหลังมาแล้วนะคะ บรรยากาศด้านหน้าก็จะเป็นไม้ในตู้เนาะซึ่งไม้ในตู้นะคะส่วนใหญ่แล้วคือทุกตู้ ของทางอัญญาบอนสีนะคะเราจะไม่ได้ปิดตู้สนิทเนาะ ก็จะมีเปิดหัวท้ายนะคะหัวท้ายเอาไว้แบบนี้ให้มีการถ่ายเทในเรื่องของอากาศนะคะแล้วก็ให้เขาได้ปรับตัว เข้าสู่อากาศด้านนอกนะคะ ก็จะแข็งแรงนะคะเนาะสแลนด้านบนใช้สีดำนะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะที่เห็นแทรกๆเพิ่มๆเนี่ยคือช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ วัดอุณหภูมิในตู้เนี่ยได้เกิน สี่สิบ องศา เราก็เลยต้องช่วยเขานะคะ ในการขึ้นสแลนนะคะ แทรกเพิ่มให้อีกนะคะ ก็จะขึ้นให้ประมาณนี้ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะคะ เข้ามาดูหน้าไม้ของทางอัญญาบอนสีถูกใจกระถางไหน รายการไหนจดชื่อจดราคาแจ้งคุณพ่อค้ากันเข้ามาได้นะคะ แต่ว่าคลิปนี้ยังไม่ถูกใจนะคะ กดติดตามเอาไว้เนาะเรามีลงคลิปให้เลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระถางสี่นิ้วนะคะ กระถางหกนิ้ว กระถางแปดนิ้ว ไม้มีชื่อนะคะ ไม้โบราณ ไม้ด่าง ไม้ป้าย รวมไปจนถึงไม้เมล็ดนะคะ มีลงให้เลือกหลากหลาย อี พี ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพ ไว้เจอกันใหม่กับอัญญาบอนสีได้ใน อี พี หน้า สวัสดีจ้า